สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชมเหรียญหมื่นยันพันล้านท่านพระอาจารย์แคนะครับ เมตจิตโต วัดป่าธัมมานุสรณ์ บ้านท่าด่าน อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาชมคลิปง่ายๆสไตล์ผมนะครับ เล็กเข็มเลดนะครับ คลิปผมก็จะทำง่ายๆนะไม่ได้เตรียมอะไรมากนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะมาดูเหรียญจริงครับของเหรียญรุ่นหมื่นยันพันล้านมารู้จักพระอาจารย์กันก่อนนะครับ พระอาจารย์แคท่านเป็น พระภิกษุที่บวชตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรนะครับ แล้วท่านก็ได้เดินทางนะครับ ร่ำเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฆราวาสและพระสงฆ์นะครับ จนท่านได้มา ศึกษา วิชาครับอยู่กับท่านพระอาจารย์สิงห์วัดโบสถ์นะครับ พระอาจารย์ที่โด่งดัง ด้าน วิปัสสนากรรมฐานศิษย์สายหลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลอตุโลที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลวงปู่สิงห์ท่านก็ เป็นครูบาอาจารย์ของท่านพระอาจารย์แคนะครับ รู้จักที่มาที่ไปของพระอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับ วันนี้เราจะมาชมเหรียญกันก่อนนะครับ จริงๆแล้ว พิธีปลุกเสกหมื่นยันพันล้านนี่นะครับ มีสองพิธีนะครับ พิธีแรกปลุกเสกในวันเพ็ญนะครับ วันเพ็ญ เดือนหกขึ้นสิบห้าค่ำซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ซึ่งวันนั้น เป็นวันที่ ราหูอมจันทร์นะครับ หรือเรียกว่าจันทรุปราคานะครับ วัน ตรงกับวันเพ็ญพอดีเลยนะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกพระอาจารย์ได้ปลุกเสก อธิษฐานจิตปลุกเสก เป็นวาระแรกนะครับ วาระแรกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับหมื่นยันพันล้าน เรามาชมเหรียญนะครับ ในคลิปนี้เรามาชมเหรียญหน้ากากกันก่อนนะครับ เหรียญหน้ากาก จะมีทั้งหมดนะครับสามเนื้อ สามเนื้อต่ำๆนะครับ แล้วก็สี่เนื้อคือเนื้อเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าก็คือจะสูงหน่อย เนื้อต่ำก็คือทองเหลืองทองแดงปีกเครื่องบินสามเนื้อนะครับ รวมอัลปาก้าเป็นสี่เนื้อ เนื้อหน้ากากนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับ เนื้อหน้ากากก็คืออันนี้กล่องนะครับ อันนี้อันนี้กล่องกล่องภายนอกนะครับ อันนี้กล่องรุ่นนี้จะเป็นกล่องน้ำตาลอ่าซึ่ง เป็นกล่องแบบลุ้นเนื้อนะครับ เป็นให้เช่าบูชาแบบลุ้นเนื้อ ซึ่งเราเป็นลุ้นเอาว่า จะเจอเนื้ออะไรนะครับ ด้านในไม่ว่าจะเป็นเหรียญลงยาเหรียญหน้ากากเหรียญ เหรียญ เหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินเหรียญ สาม เค นะครับ ก็คือเป็นรุ่นเนื้อนะครับ อันนี้อันนี้ผมแกะลุ้นออกแล้ว แกะซีนออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ของกล่องรุ่นเนื้อนะครับ สำหรับรายการรุ่นเนื้อของของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ รายการรุ่นเนื้อของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ จะตอกโค้ดคำว่าแคนะครับ คำว่าแคด้านหลังเป็นภาษา ภาษาขอม ภาษาขอมเป็นชื่อพระอาจารย์นะครับ นี่ครับอยู่ตรงมุมนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แคนะครับ ที่ผมบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มันมีสามเนื้อด้านล่างคือทองเหลืองทองแดงปีกเครื่องบินนะครับสามเนื้อแต่ละเนื้อนะครับ แต่ละเนื้อจะมี จะมีสองหน้ากากนะครับ อย่างทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองก็จะมีทั้งหน้ากากทองแดง แล้วก็ ปีกเครื่องบินนะครับ มันจะสลับกันนะครับ สามเนื้อหลักๆนะครับจำจำง่ายๆคือสามเนื้อ ทองเหลืองทองแดงปีกเครื่องบิน ถ้าเป็นทองเหลืองมันก็จะเป็นหน้ากากทองแดงกับปีกเครื่องบินนะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างทองเหลือง ทองเหลืองหน้ากากทองแดงให้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมหน้าเหรียญกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ส่วน ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงก็จะจะมีสองหน้ากากเหมือนกัน หน้ากาก ปีกเครื่องบินกับทองเหลือง งานหน้ากากก็คือ ทางทางโรงงานเขาจะปั๊มนะครับ จะปั๊มแผ่นบางๆอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ประกบไปกับเหรียญหน้าเหรียญเดิมนะครับ หน้าเหรียญเดิม แล้วก็อาจจะใช้วิธี ปั๊มซ้ำหรืออัดกาวลงไปนะครับ งานหน้ากาก อันนี้ก็เป็น ทองแดงหน้ากากปีกเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมหลังเหรียญนะครับ ชมหน้าเหรียญกันก่อน อันนี้ก็เป็นทองแดง หน้ากากทองเหลือง นะครับ ทองแดงหน้ากากทองเหลือง อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า หนึ่งเนื้อจะมีแค่สองหน้ากากวนกันไปนะครับ เนื้อเนื้อทองเหลือง หน้ากากทองแดงเมื่อกี้ผมให้ชมแล้ว แต่ผมไม่มีตัวอย่าง หน้ากากปีกเครื่องบินนะครับ ส่วนทองแดงสองหน้ากากชมแล้ว ทีนี้เราก็มาชม ปีกเครื่องบินครับ ปีกเครื่องบินหน้ากากทองเหลืองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากทองเหลือง สุกเหมือนทองคำมากนะครับ จะเป็นทองทองเหลืองที่ ที่บริสุทธิ์นะครับ จะไม่ไม่ไม่ดำไม่ไม่ไม่คล้ำนะครับ ครับ กับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ จะเป็น หน้ากากทองแดงนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือแต่ละเนื้อนะครับ แต่ละเนื้อ จะมีสองหน้ากากนะครับ ส่วน การลงยาสีที่กระหนกนะครับ ลงยาสีที่กระหนก เหรียญหน้ากากจะลงยาเฉพาะกระหนกนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ลงดำลงแดง ซึ่งสีที่ลงนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่า โรงงานเขาก็จะดู สมมุติว่าถ้าถ้าหน้ากากทองเหลืองนะครับ ถ้าให้ให้ให้สีที่มัน มันไม่เข้ากันนะครับ มันก็จะ มันก็จะดูไม่ขึ้นนะครับ อย่างหน้ากากทองแดงเนี่ยเขาก็จะเลือกลงเอานะครับ ทองแดงลงเขียวนะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองก็จะลงดำนะครับ ส่วน เนื้อทองแดงทองแดงหน้ากากนะครับ อันนี้ลงแดงลงแดงก็ลงส้มนะครับนะครับเพื่อให้มันโดดเด่นแตกต่างกันไปนะครับอันนี้เป็นสามเนื้อ สามเนื้อเนื้อละสองหน้ากากนะครับส่วนอีกเนื้อหนึ่งที่เนื้อจะสูงกว่าหน่อยก็คือเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับต้นทุนจะสูงกว่านะครับ ความสวยก็ไม่แพ้กันนะครับความคม ความคมชัดนะครับความคมชัดของเนื้ออัลปาก้านะครับสังเกตแววตาท่านนะครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องเนื้อกันก่อนเดี๋ยวผมจะ อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับว่าการออกแบบอะไรนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของเหรียญ รุ่นนี้นะครับผมจะบรรยาย เกี่ยวกับประวัติครูบาอาจารย์แล้วก็วิธีการสร้างนิดหน่อยนะครับ แล้วคลิปต่อไปถ้าเกิดผมจะเอาเหรียญนี้มาลงแต่ละเนื้อก็อาจจะไม่ได้บรรยายอะไรมากนะครับเพราะว่า ยังไม่ชมหลังนะครับเอาเอาหน้าก่อนก็แล้วกัน <coughs> เนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้า ก็จะมีสองหน้ากากเหมือนกัน จะมีหน้ากากทองเหลืองกับทองแดงเพราะว่าเนื้อ จะออกโทนขาวจะคล้ายๆกับปีกเครื่องบินนะครับซึ่งถ้าคนไม่ไม่รู้จักเนี่ย หรือไม่มีของเทียบนี่ก็อาจจะ จะจะดูยากนะครับว่าอันไหนปีกเครื่องบินอันไหนอัลปาก้านะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเนื้อ เนื้ออัลปาก้านะครับทำไมผมถึงไม่ทำหน้ากากปีกเครื่องบินด้วยเพราะว่ามันขาวขาวเหมือนกันเลยไม่ทำก็คือ ก็คือจะทำแค่สองเนื้อเหมือนกับปีกเครื่องบินเลยมีทั้งสองเนื้อเหมือนกันทีนี้เรามาเทียบกันนะครับว่า ว่าปีกเครื่องบินกับอัลปาก้าต่างกันอย่างอย่างไรนะครับนี่เรามาชมนะครับ ชัดๆเลยครับปีกเครื่องบินจริงๆแล้วมันก็เป็นงาน คล้ายๆกับมีเนียมนะครับงานมีเนียมเป็นโลหะที่เบานะครับเพราะว่า มันเป็นโลหะที่ใช้ ทำเครื่องบินเป็นเป็น เป็นเครื่องบินที่ต้องใช้ น้ำหนักที่เบาเพราะว่ามันต้องบินบนอากาศนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวที่เป็นปีกเครื่องบินจะเบา มันจะคล้ายๆกับมีเนียมหรือคล้ายๆขาปินโตนะครับขาปินโตที่เป็นมีเนียมนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ความเงาวาวจะสู้อัลปาก้าไม่ได้นะครับอัลปาก้าจะเงาวาวกว่านะครับ หรือถ้า สังเกตนะครับถ้าสังเกตจากน้ำหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนก็ช่าง ถ้าเราจะเทียบกับ เนื้อทองเหลืองทองแดงโดยขนาดเท่าๆกันที่ปีกเครื่องบินจะเบาเบามากครับเบากว่า เรายกได้ด้วยมือสัมผัสได้เลยว่ามันเบานะครับเบากว่า นี้ อันนี้ก็ หน้ากากทองแดงทั้งคู่นะครับ ทองแดงทั้งคู่แต่เนื่องจากว่าที่อยู่กับอัลปาก้ามัน เนื้อมันมันวาวมันเลยออกสีทองแดง อ่อนๆนะครับที่อยู่กับปีกเครื่องบินเลยทำให้ วัตถุมันออกเข้มๆนะครับ การลงยาก็เหมือนกันนะครับลงยาสีนะครับ ถ้าสีเดียวกันลงกับ วัตถุที่ไม่เหมือนกันอย่างสมมุติว่าเราลงยาเขียวนะครับ บนพื้นเหรียญ เหลืองกับแดงอย่างเงี้ย สีมันก็จะออกต่างกันไปเลยมันอยู่ที่พื้นโลหะด้วยนะครับ นี่มาชมกันนะครับคร่าวๆเหรียญอัลปาก้า กับปีกเครื่องบินจะแยกกันอย่างไงอย่างไรนะครับเพราะว่า สีคล้ายๆกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมันไม่คล้ายนะครับ ถ้าส่องกล้องนะครับ องค์จริงนะครับ ปีกเครื่องบินมันจะอ่อน ความละเอียดความคมชัดของ การปั๊มครับ มันจะ มันเหมือนจะลึกกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหลังเลยแล้วกัน ด้านหน้าน่าจะจบ อ่า ด้านหน้า ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ แบบเหรียญรุ่นนี้นะครับ แบบเหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกแบบนะครับ และวางเหรียญนะรูปแบบเหรียญนะครับ โดยพระอาจารย์ โดยพระอาจารย์แคท่านท่านออกแบบวาง ด้านบนจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ในในวัดที่ท่านกราบบูชานะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำศาลาที่วัด วัดป่านะครับ ธรรมานุสรณ์นะครับ แล้วก็ ส่วนกนกข้างๆนะครับ อาจารย์บอกว่าอยากได้ ไม่อยากให้เหรียญว่างใส่กนกสักหน่อยนะครับ ก็เลย ออกแบบและนึกวาดขึ้นมาเองนะครับ แบบนี้ไม่ไม่ได้ ลอกเลียนมาจากเหรียญไหนนะครับ ก็คือออกแบบคิดวาดมาเองนะครับ ต่อหน้าท่านพระอาจารย์เลยครับ ออกแบบวาดกันตรงนั้นเลย ตอนคุยกันก็วาดเลยนะครับ พอ พออาจารย์ให้แก้นิดแก้หน่อย กลางคืนแล้วก็แก้เช้าให้ดูท่านก็โอเคแล้วนะครับ เมตตจิตโตนี่คือฉายาท่านนะครับ ด้านล่างนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหน้าจบนะครับ ทีนี้เรามาชมด้านหลัง อ่า ชมด้านหลัง ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ข้างหลังจะเห็นได้ชัดนะครับว่า เนื้อสองเนื้อจะต่างกันนะครับ จริงๆแล้ว มันจะออกหมองๆกว่า ออก ออกซีดๆนะครับ เนื้อปีกเครื่องบิน อัลปาก้าจะออกวาวๆมันๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสัมผัสเหงื่อสัมผัสเนื้อใช้ ใช้สัมผัสเนื้อนะครับ เนื้ออัลปาก้าจะออก อมเหลืองนิดๆนะครับ ตรงปีกเครื่องบินก็อาจจะขาวไปเลยนะครับ นี่การตอกโค้ดนะครับ วิธีการตอกโค้ดของผมรุ่นนี้นะครับ โค้ดจะอยู่ที่หูด้านบนนะครับ รุ่นนี้ที่ไม่มีห่วงเพราะว่าเป็นเหรียญซึ่งไม่ต้องห่วงไร้ห่วงไร้กังวลนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัจจุบันนะครับ ส่วนมากวัตถุมงคลก็จะไม่นิยมห้อยคอกันแบบเปลือยๆนะครับ นิยมเอาไปเลี่ยมไปอะไร เหรียญรุ่นนี้เลยไม่มีห่วง ซึ่งจะทำให้มันใหญ่เทอะทะนะครับ แล้วก็จะทำให้ เวลาเลี่ยมแล้วมันไม่สวยนะครับ มันจะต้องทำห่วงขึ้นไปอีก มันก็ต้องเลี่ยมทับห่วงดังนั้นเลยเหรียญรุ่นนี้เลยไม่มีห่วง เหรียญหมดห่วง หรือเหรียญไม่มีห่วงนะครับ นี่ ความหมายด้านหลังนะครับ ความหมายด้านหลังก็คือเหรียญรุ่นนี้ ตั้งแต่แรกนะครับ ท่านพระอาจารย์ก็อยากจะสร้างเป็นเหรียญ หนุมานเชิญธงนะครับ หนุมานเชิญธง หนุมานเชิญธงทีนี้ ก็เลยมาออกแบบแล้วก็วางแนวแนวเหรียญว่าเราจะวางกันแบบไหน เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญหนุมานซึ่งรูปแบบของหนุมานมันเป็นทรงกลมๆถ้าเราจะมาสร้างเป็นรูปไข่ หรือเสมาครับตอนแรกก็ลองวางดูแล้วมันมันไม่เข้ากันนะครับเพราะว่าหนุมานมันเป็นรูปแบบการ ยื่นนะครับ รูปแบบการยื่นนะครับ จะเห็นมีแมงวันมารบกวนเพราะว่าผมจะทำคลิปแบบง่ายๆนะครับสไตล์ผมนะครับเล็กเข็มเลสนะครับ ก็คือเอ่อรูปแบบของ วงของหนุมานนะครับจะจะกลมๆนะครับ ลองวางเป็นเสมาแล้วรูปไข่แล้วไม่เข้านะครับเลยเลยได้รูปแบบที่เป็นรูปทรง ทรงกลมๆนะครับมันก็ไม่ไม่ไม่กลมเป็น กลมร้อยแปดสิบเลยนะครับจะเป็นกลมๆลีๆนะครับออก หาหากรอบยากนะครับตัวนี้หากรอบยากเพราะว่ามันไม่ไม่ตรงกับท้องตลาดนะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับแล้วก็ รุ่นนี้พระอาจารย์ท่านให้ชื่อว่าหมื่นยันพันล้าน หมื่นยันพันล้านก็เลยใส่ เป็นเป็นตัวยันนะครับตัวยันตัวขอมนี่เป็น มันจะเป็นขอมเขมรนะครับอาจารย์บอกว่าเป็นขอมเขมรจะเป็นน่าจะเป็นหัวใจของ ของพระคาถาครับ หลายๆพระคาถานะครับใส่ลงไปนะครับอาจารย์ก็จะจารมือลงไปกับ แบบสเก็ตหลังแบบสเก็ตที่เป็นกระดาษนะครับ แล้วก็ทางโรงงานก็ได้จับ ลายมือของพระอาจารย์มาลงหลังเหรียญเลยนะครับเนื่องจากว่าฟอนต์ตัวหนังสือตัวหนังสือพวกยันต์พวกนี้มันไม่มีในระบบคอมพิวเตอร์นะครับมันเป็นคาถาที่อาจารย์เรียนมาโดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าตัวยันต์จะสวยลายมืออาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับ สวยมากนะครับ เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับ เป็นเหรียญรุ่น แรกๆของท่านพระอาจารย์นะครับเหรียญรุ่นนี้มีการ มีศูนย์จองนะครับ ได้ปล่อยเช่าจองไปทางประเทศจีนออกทางประเทศจีนแล้วก็ มีไปมาเลเซียนะครับ บางส่วนนะครับบางส่วน จำนวนสร้างทั้งหมดนะครับเหรียญรุ่นนี้ ห้าพัน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญหนึ่ง ห้าหนึ่งหกแปดนะครับ รวมทั้งหมดในรุ่นนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งทองแดงเป็นชุด เป็นชุดเนื้อเงินชุดสั่งจองชุดลุ้นเนื้อหรือชุดกรรมการนะครับรวมในรุ่นนี้ทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับ แต่ละเนื้อนะครับก็มีรายละเอียด ลงไว้ในใบรายการตั้งแต่แรกแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ ยังมีเหลือแบ่งให้บูชานะครับแต่ในวัดไม่น่าจะมีแล้วนะครับ นี่สวยมากนะครับ ใครสนใจนะครับใครสนใจทักมาหาผมได้นะครับเหรียญรุ่นนี้ พอมีแบ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเหรียญหมื่นยันพันล้านท่านพระอาจารย์แคนะครับวัดป่าธัมมานุสรณ์ บ้านท่าด่าน อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับขอ ขออนุญาตท่านพระอาจารย์นะครับเอาประวัติมาเล่านะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำคลิปเป็นเนื้อต่างๆเนื้อเนื้ออื่นมาให้ชมกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนื่องจากเป็นคลิปแรกนะครับของพระอาจารย์ ก็อาจจะเล่าประวัติเกริ่นถึงความเป็นมาของพระอาจารย์ที่ปลุกเสกสักหน่อยอ๋อแล้วผมลืมบอกไปวาระที่สองนะครับวาระที่สองปลุกเสกสองวาระวาระหนึ่งผมบอกไปแล้วว่าตรงกับวันจันทระจันทรุปราคาสิบห้าค่ำเดือนหกวันวิสาขบูชานะครับวันเพ็ญวันเพ็ญที่โดนราหูอมนะครับวันวิสาขบูชา แล้วก็วาระที่สองก็ปลุกเสกที่วัดอีกนะครับ ปลุกเสกที่วัดผมก็จะลงในพิธี ในกลุ่มไว้นะครับ ลงไว้ในกลุ่ม ยังไงคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาฝากกลุ่มแล้วก็ฝากรุ่นอื่นๆขอบคุณครับที่รับชมรับฟังจนจบครับผม